วันนี้ขออู้เรื่องของปารีณาไกรคุปต์ซะหน่อยนึงที่เปิ้นเขียน Facebook บอกว่าประชาธิปัตย์ซื้อมากกว่า จึงชนะการเลือกตั้ง ส่วนพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะซื้อน้อยกว่า จึงแพ้การเลือกตั้งหรือเปล่าไม่ทราบนะถ้าเขียนแบบเจ๊อี้เนี่ยนะคือความหมายเดียวกัน เสร็จแล้วปรากฏว่าพอปารีณาอู้มาปั๊บเขียนมาปั๊บประชาธิปัตย์ก็บ่ยอมว่าเอ้ยประชาธิปัตย์ไม่มีการซื้อเสียงแน่นะครับเพราะฉะนั้นต้องดำเนินคดีกับปารีณาไกรคุป ปรากฏว่าปารีณาไกรคุปเนี่ยหู้ตันครับ หู้ตันว่าโดนแน่งานเนี้ยพลาดไปแล้วบิ๊กป้อมก็กลัวมีปัญหาบอกเตือนปารีณาให้ลบโพสต์เขาว่าอย่างนั้นนะครับเสร็จแล้วปารีณาก็ไปลบโพสต์ที่เขียนว่า ประชาธิปัตย์ซื้อมากกว่า แล้วไปเขียนข้อความบอกว่าคำว่าซื้อนั่นนะครับหมายถึงซื้อใจ ไม่ใช่ซื้อเสียงปะตะนะครับกำอู้จะอี้เปิ่นหู้กันแล้วครับปารีณาไปบ่รอดแล้วครับความหมายที่ปารีณาเขียนคือซื้อเสียงครับไม่ใช่ซื้อใจ เพราะดูสถานการณ์หนึ่งพลังประชารัฐแพ้การเลือกตั้ง ประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้ง ธรรมนัสออกมาโวยบอกว่ามีการโกงการเลือกตั้งมีการซื้อเสียง แต่ยังไม่ระบุว่าพรรคไหน เสร็จแล้วพอแพ้การเลือกตั้งแพ้การเลือกตั้งหรือก้านการเลือกตั้งเนี่ยนะครับภาษาเหนือเนี่ยนะครับปารีณาบอกว่าประชาธิปัตย์ ซื้อมากกว่า ไปบ่รอดก็เลยกลับมาเล่นคำเป็นภาษาไทยบอกว่าคำว่าซื้อหมายถึงซื้อใจ บอกล่วงหน้าไว้เลยนะครับจากข้อเท็จจริงที่มันรวมกันมาแล้วเนี่ยชาวบ้านทั่วไปหู้หมดครับว่าที่ปารีณาเขียนไว้หมายถึงว่าการซื้อเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ ผมเองก็เข้าใจว่าที่เขียนนั่นคือการซื้อเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ผมเข้าใจเจ๊อีล่อผิดตรงไหนล่ะ ถามพี่น้องนะครับตอบมาหน่อยดิที่ปารีณาบอกว่า ประชาธิปัตย์ซื้อมากกว่าจึงชนะการเลือกตั้ง ตั้นเข้าใจว่าจะได้ ซื้อเสียงหรือว่าซื้อใจเหมือนที่ปารีณาแก้ตั๋วเข้าใจจะได้ตอบมาสักคำนะครับแสดงความคิดเห็นกันนักๆตลอดนะครับ เอปารีณาสสพรรคปฏิบัติหน้าที่ไปบ่รอดแล้วครับ ประชาธิปัตย์บอกว่ากำลังประชุมคณะกฎหมายอยู่จะได้มันก็แปลความว่าเป็นการซื้อเสียงนะครับไม่ใช่ซื้อใจซื้อใจไม่ต้องมาอู้แล้วครับอันนี้เป็นเขาห้องว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดเฉยๆนะครับเอาละครับวันนี้ขออนุญาตใจเวลาตีแล้วครับซื้อเสียงครับไม่ใช่ซื้อใจในความเห็นของผมนะครับนี่คือความเข้าใจของผมจากการเขียนของปารีณาไกรคุปครับขอบคุณครับ